สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC นะครับ ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับ วันนี้น้องเจมส์นะครับก็จะพามาชมต้นไม้ที่สวนนะครับ มาไลฟ์ต้นไม้ที่สวนนะครับ ไม่ค่อยได้ไลฟ์นานนะครับ เพราะว่าก็ติดงานนะครับ ติดงานด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีเวลาส่งให้ แต่วันนี้ก็พอมีเวลาบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจต้นไม้ที่สวนนะครับ ก็สามารถแอดไลน์นะครับมาที่เบอร์นะครับ 0879921349 นะครับ เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะครับ หรือจะมี QR code ให้นะครับที่ต้นคลิปนะครับ แล้วก็ท้ายคลิปนะครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็สแกนได้เลยนะครับ แล้วก็มี ID Line นะครับ JAMES นะครับตอนนี้ก็อยู่ในปกหน้าจอเหมือนกันนะครับ ต้นคลิปนะครับ JUMES นะครับ จุดนะครับ ใส่จุดด้วยนะครับ 3221 ถ้าไม่ใส่จุดมันก็จะเด้งไปอีกท่านหนึ่งนะครับ เพราะว่า ID Line ใกล้เคียงกันนะครับ ค่าส่งนะครับ เริ่มต้นที่80 บาทนะครับ ถ้าเป็นกระถางเล็กๆก็ ถ้าซื้อแบบเล็กๆหนึ่งต้นสมมติว่าครับกระถางอย่างเงี้ยครับ4 นิ้ว 4 นิ้วหนึ่งต้นอย่างเงี้ยก็ค่าส่งประมาณ 60 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นกระถาง 8 นิ้วก็ค่าส่งอยู่ที่ 70 บาทนะครับ แต่ว่าเริ่มต้นที่ 80 บาททั้งหมดเลยก็ไม่ได้ 80 บาทหมายถึงว่าใส่ได้กระถางไซส์4 นิ้วเนี่ยใส่ได้ 4-6 ต้นนะครับ ก็ถ้าน้ำหนักแบบไม่เยอะมากก็ใส่ได้ประมาณ 6 ต้นนะครับเดี๋ยวก็แพ็คให้คุ้มลูกค้ามากที่สุดนะครับ ตอนนี้เป็นค่าส่งตามจริงนะครับ เป็นค่าส่งตามจริงที่จริงก็ประมาณส่งจริงก็มันก็จะ 85 บาทอย่างเงี้ยครับ ครับปลายทางนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมก็ไม่ค่อยได้รับนะครับ ถ้าสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนหรือโอนไม่เป็นจริงๆ ผมก็ค่อยให้เก็บเงินปลายทางนะครับ ค่าส่งก็บวกเพิ่มนะครับ 20 บาท สมมติว่าค่าส่ง80 บาทใช่ไหมครับ แล้วก็ปลายทางก็บวกเพิ่มอีก 20 บาทนะครับ รับในกรณีที่ยอดต้นไม้ไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าเก็บเงินปลายทางค่อนข้างมีความเสี่ยงนะครับกลัวต้นไม้เสียหายนะครับเดี๋ยวผมมาชมกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ไม้มงคลก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นต้น ลัคกี้หรือโชคดีนะครับ โชคดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูอย่างละต้นนะครับ เพราะว่าที่สวนมีอย่างละ2ต้นนะครับ2-4ต้นนะครับ บางต้นก็เหลืออยู่ต้นเดียวนะครับ ส่วนมากก็จะมีแต่ไม้เดิมๆนะครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีก็สามารถ F ได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นหลักชัยนะครับ หลักชัยสีขาวนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่70 บาทนะครับ จดชื่อมาได้เลยนะครับ ถ้าใครแคปหน้าจอไม่ทันตัวนี้เป็น กุมารทองเรียกทรัพย์นะครับ กุมารทองเรียกทรัพย์ ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ80 บาท แล้วก็กุมารดำนะครับ กุมารดำเรียกทรัพย์นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ กระถางไซส์6นิ้วนะครับ ถ้ากระถางไซส์6นิ้วนะครับ นี่นะครับ3ต้นอย่างนี้ค่าส่ง80 บาทนะครับ ถ้าต้นเดียวก็70 บาทนะครับ ถ้าเยอะกว่านั้นก็แพงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผม เตรียมไม้ใส่กล่องไว้นะครับ ก็หยิบเอาเลย เตรียมไปขายที่ตลาดเลยนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ไปนะครับ ก็จะไปอีกทีก็วันเสาร์ครับ ตัวนี้เป็นทรัพย์มงคลนะครับทรัพย์มงคลเหลือต้นเดียวนะครับ ราคาอยู่ที่70 บาทนะครับ แล้วก็ เป็น ตัวนี้เป็นแสงจันทรานะครับ เหลืออยู่ต้นเดียวเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่70 บาทนะครับ70 บาท อัญมณีนะครับ อัญมณีสีแดงนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ60 บาท แล้วก็อัญมณีสีขาวนะครับ อัญมณีสีขาวนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น วาสนานะครับวาสนา9ชั้นนะครับวาสนา9ชั้น ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ60 บาท แล้วก็ต้น ตัวนี้นะครับ เป็นอัญมณี3สีนะครับ มีต้นเดียวนะครับ มีต้นเดียว ราคาอยู่ที่ ให้70 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเพิ่มเติมนะครับ ตัวนี้เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาท อีกต้นหนึ่งนะครับ อาจจะดูไม่ชัดนะครับ100 บาทนะครับ โชค9ชั้นนะครับ โชค9ชั้นนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ ตัวนี้ไม่ด่างนะครับ แล้วก็เศรษฐีไส้ง่อนนะครับเศรษฐีไส้ง่อน นะครับ ชอบแดดนะครับตัวนี้ แต่ผมเลี้ยงใต้สแลนประมาณ 60% นะครับ ชอบแสงเยอะนะครับราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ แล้วก็บีโกเนียนะครับบีโกเนีย มี2สีนะครับตัวนี้สีหนึ่งนะครับนี่นะครับดอกเขาจะสีชมพูแบบนี้นะครับ ตัวนี้ราคา35 บาทนะครับถ้ากระถาง6นิ้วก็ราคาอยู่ที่60 บาทอันนี้กระถาง4นิ้วนะครับ35 บาท ตัวนี้อีกใบสีหนึ่งนะครับใบก็จะขาด บ้างนะครับโดนแมลงนะครับ ตัวนี้ก็35 บาทนะครับ ตัวนี้กระถาง4นิ้วนะครับ ราคา35 บาทนะครับ ถ้ากระถาง6นิ้วผมก็ขาย60 บาทแต่ว่าตอนนี้มีแต่กระถางเล็กนะครับเพราะว่าผมทำไม้กระถางเล็กเพราะว่าให้ส่งง่ายด้วยนะครับ แล้วก็บีโกเนียอีกต้นหนึ่งครับ35 บาทนะครับ แล้วก็มีโพนำเงินนะครับโพนำเงินมีอยู่ต้นเดียวนะครับ โพนำเงินนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ ตัวนี้เป็น เสน่ห์จันทร์ขาวนะครับ เสน่ห์จันทร์ขาวพอดีผมใส่กล่องไว้เขาเลยเอ็นนิดนึงนะครับเสน่ห์จันทร์ขาวนะครับราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ150 บาท แล้วก็มีตัวนี้ครับกวักมรกตนะครับ กวักมรกตใบดำนะครับราคาอยู่ที่120 บาทนะครับ120 บาทครับ แล้วก็มีตัวนี้เป็น หัวใจเศรษฐีนะครับหรือสาลิกาเรียกทรัพย์ด่างนะครับราคาอยู่ที่50 บาทนะครับตัวนี้เป็นไม้แดดนะครับ โอ้หักหักหัก ตัวนี้เป็นดอกช้อนนางนะครับราคาที่50 บาทดอกสีม่วงคล้ายอัญชันนะครับ ตัวนี้ก็ชอบแดดนะครับ เป็นไม้พุ่มแต่ว่าเขาจะดูเหมือนไม้เลื้อยนะครับต้องนำไปแล้วก็ตัดแต่งนะครับตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็นไม้ต้องตัดแต่งกิ่งนะครับนี่นะครับช่อดอกเขาจะขึ้นตามใบแบบนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บต้นไม้ไปด้วยนะครับกลัวทำหัก พับพึงด่างนะครับพับพึงด่างนะครับราคาอยู่ที่50 บาทกระถางไซส์6นิ้วนะครับ6นิ้วแบบนี้นะครับ สวยมากนะครับต้นใหญ่แล้วก็มีดอกสวยด้วยนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็น แปรงล้างขวดนะครับแปรงล้างขวดแคะดอกชมพูนะครับแต่ว่าดอกเขาเริ่มจางแล้วนะครับเพราะว่าเขา ออกไปหลายวันแล้วเขาจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันนะครับดอกเขาก็จะโรย ออกดอกแรกๆชมพูสวยมากครับ ตัวนี้ก็เริ่มสีเริ่มจางจะเริ่มร่วงแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวนี้มีต้นเดียวนะครับผมเหลือต้นเดียวนี่นะครับ ก็จะมีช่อดอกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะตัดแต่งเหมือนกันถ้าสมมติว่าเราตัดแต่งหรือเขาแทงยอดใหม่เขาก็จะออกดอกเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับไซส์กระถาง12 นิ้วนะครับ 11-12 นิ้วนะครับ เป็นไม้แดดตัวนี้นะครับ แปรงล้างขวดแคะสีชมพูนะครับราคาอยู่ที่160 บาทนะครับ160 บาท ถ้าสมมติว่าลูกค้าเอากระถางเดียวนะครับรวมส่งก็260 บาทนะครับค่าส่ง100นะครับเฉพาะกระถางเดียวนะครับถ้ารวมกระถางอื่นราคาก็จะเพิ่มขึ้นเป็น120ถึง150 บาทแล้วแต่น้ำหนักนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้เป็นไม้แดดล่ำซำนะครับล่ำซำราคาอยู่ที่160 บาทค่าส่ง100นะครับตัวนี้ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่าส่ง100นะครับถ้าสมมุติว่าเอา2กระถางนี้นะครับค่าส่ง150 บาทนะครับลดไป50 บาทนะครับ ก็จะสอนไปแบบนี้นะครับ ส่งกล่องนะครับส่งกล่อง ส่งตะกร้า ส่งตะกร้าไม่น่าไปได้นะครับเพราะว่ากระถางเขาใหญ่ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับไม้ตัวอื่นกันต่อนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นอะโลคาเซียโลไลเดอร์นะครับราคาอยู่ที่80 บาทนะครับโลไลเดอร์80 บาท แล้วก็เป็น ตัวนี้ผมเปลี่ยนกระถางไปสักพักแล้วนะครับตอนแรกอยู่กระถาง4 นิ้วตัวนี้เปลี่ยน6 นิ้วแล้วนะครับตัวนี้เป็นบีโกเนียนะครับ60 บาทนะครับ บีโกเนีย60 บาท เป็นตัวนี้ก็บีโกเนียนะครับบีโกเนีย เมื่อกี้60แล้วตัวนี้100 บาทนะครับตัวนี้100 บาทได้2ต้นเลยคุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีดอกแล้วนะครับดอกสีขาวสวยมากตัวนี้เป็นบีโกเนียต้นนะครับเขาจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดอกสวยมากดอกทนมากดอกสีขาวนะครับ มาต่อกันที่บีโกเนียนะครับบีโกเนียเมื่อกี้35 บาทนะครับ กระถาง3ตัวนี้เป็นกระถาง6นะครับราคา60 บาทนะครับ60 บาทเลยเป็นพุ่มๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ60 บาทเลยนะครับ ตัวนี้ก็ต้นเล็กให้ตัวนี้ให้50 บาทก็แล้วกันนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ หรือเสน่ห์จันทร์ ด่างโดมิโนนะครับราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ ดอกเขาจะเล็กๆน่ารักน่ารักนะครับ ออริกอซัมนะครับออริกอซัมอยู่ที่80 บาทนะครับ80 บาทเลย ตัวนี้เป็นกวักมรกตด่างนะครับตัวนี้เป็นด่างน้อยนะครับด่างน้อย ด่างน้อยแต่ก้านใหญ่นะครับ ก้านใหญ่นี้นะครับด่างประมาณนี้นะครับตัวนี้ชำนานมากๆแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มมีหน่อขึ้นมาแล้วนี่นะครับหน่อขาวๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่200 บาทนะครับ รวมส่ง280ครับ ตัวนี้เป็นทรัพย์มงคลขออภัยครับเป็นอุดมทรัพย์นะครับตัวนี้เป็นอุดมทรัพย์ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับตัวนี้100 บาท เสน่ห์จันทร์ประกายดาวราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ นี้สนใจต้นนี้ก็แคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ กระถางไซส์6 นิ้วนะครับ ใครสนใจต้นไหนก็ทักมาจองได้เพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ส่งเลยนะครับ น่าจะส่งประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับต้นชุดนี้เพราะว่าต้องให้เขาสะเด็ดน้ำก่อนนะครับถ้าลงคลิปวันศุกร์นะครับก็ ลูกค้าจะจัดส่งให้วันอาทิตย์นะครับ นี่นะครับ วันนี้ก็กลายมาแล้วนะครับราคาอยู่ที่100 บาทยอดใหม่มา ด่างเยอะเลยนะครับ ต้นนี้80 บาทก็แล้วกันนะครับต้นนี้80 บาท ตัวนี้ก็60 บาทนะครับ60 บาท ขออภัยครับ100 บาทนะครับพูดผิด100 บาทต้นนี้80 บาทนะครับ ตามความเล็กนะครับถ้าเล็กหน่อยก็80นะครับ แล้วก็ด่างตามลายด้วยนะครับอย่างเช่นตัวนี้ก็80 บาทนะครับ อย่างเช่นตัวนี้ก็100 บาทนะครับตัวนี้ด่างกายนะครับ ตัวนี้ก็100 บาทนะครับ100 บาท ตัวนี้ก็100 บาทนะครับ ตัวนี้มีคนจองแล้วนะครับตัวนี้ก็100 บาทนะครับ สนใจต้นไหนแคปหน้าจอมาได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับก็มาต่อที่หนวดปลาหมึกด่างนะครับเป็นไม้แดดนะครับแต่ว่าผมเลี้ยงใต้สแลนนะครับถ้าลูกค้ารับไปก็ไว้แดดรำไรก่อนนะครับค่อยๆขยับไปนะครับ วันนี้ผมเลี้ยงแดด 100% แล้ว รดน้ำไม่ไหวนะครับแต่ตอนนี้ก็อยู่ริมๆนะครับก็มีแสง ประมาณนี้นะครับ 60% นะครับ ตอนเช้านะครับโดนแสงเต็มๆนะครับ แต่ว่าตอนกลางวันก็ผ่านแสลนประมาณ 60% นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ ตัว หนวดปลาหมึกใบใหญ่ด่างเหลืองนะครับ ตัวนี้หนวดปลาหมึกด่างขาวนะครับ ด่างขาวใบกลางๆนะครับ แล้วก็ด่างเหลืองใบแคะนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ60 บาทเลยครับ ตัวนี้เป็นอากาเวสนะครับ ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ ตัวนี้ก็อากาเวสนะครับ ราคาอยู่ที่80 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นลิ้นมังกรเขี้ยวหมูนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ100 บาท แล้วก็เป็นตัวนี้เป็นเอื้องไม้นาด่างลายหินอ่อนนะครับ ราคาอยู่ที่60 บาทนะครับ แล้วก็มีเอื้องไม้นาด่างชมพูด้วยนะครับ ด่างชมพู แต่ด่างน้อยนะครับ ตัวนี้ราคา80 บาทครับ อะโลคาเซียนะครับ ตัวนี้เป็นโคโลคาเซียนะครับ เป็นบอนนะครับฮาวายเอียนพัน60 บาทนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ที่จริงเขาใบดำนะครับ พอดีผมเอาไว้ใต้สแลนมันก็จะเขียวประมาณนี้นะครับ เป็น Diamond Head นะครับ Diamond Head ราคาอยู่ที่60 บาทเช่นเดียวกันนะครับ ครับตัวนี้เป็น รวยไม่เลิกนะครับรวยไม่เลิกตัวนี้เป็นตัวเขียวนะครับ ราคาเท่าไหร่เอ่ย ไม่ติดดาบนิดนึงต้นนี้ ราคานะครับ30 บาทนะครับเช่า4ต้นก็100 บาทนะครับ ถ้าซื้อหลายบาทก็อาจจะแถมให้นะครับตัวนี้ถ้าใครอยากได้ก็ทักมานะครับ ถ้าซื้อหลายบาทนะครับ ผมแถมให้นะครับ1กระถางนะครับ ตัวนี้เป็นสาลิกาเรียกทรัพย์นะครับสาลิกาเรียกทรัพย์ราคาอยู่ที่50 บาทนะครับ วาดิบด่างเหลืองนะครับ50 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงนะครับเฟิร์นข้าหลวงอยู่ที่60 บาทนะครับ ตัวนี้เป็นมอนสเตอร่านะครับ มอนสเตอร่า อันโบนะครับอันโบไม่ใช่ ตัวนี้เป็นใบผมไม่ได้อบนะครับมันก็จะเหี่ยวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าชำนานมากๆนะครับ ถ้าไม่ได้อบเขาก็จะเหี่ยวประมาณนี้นะครับที่จริงต้องอบให้รากเดินดีก่อนแต่ว่าตัวนี้คือรากทะลุแล้วนะครับเพราะว่าชำประมาณเกือบ2 เดือนได้นะครับ รอเขาแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่300 บาทนะครับ มันก็มาต่อที่โชคเก้าชั้นนะครับโชคเก้าชั้นราคาอยู่ที่200 บาทนะครับ กระถางไซส์8 นิ้วนะครับ กระถางสีดำแล้วก็กระถาง สีขาวนะครับมี2กระถางนี้นะครับที่ เหลือ2กระถางนะครับ มาปิดท้ายนะครับ ที่ต้นไม้ลูกค้าจองไว้นะครับของคุณพรทิพย์นะครับ เผื่อมาดูนะครับต้นไม้พอดีลูกค้าแอดไลน์ไม่ได้นะครับ ก็จะจัดส่งให้นะครับตัวนี้เป็นต้นไม้ที่เตรียมไว้ส่งนะครับส่งวันจันทร์นะครับส่งวันจันทร์ ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น เตยหอมนะครับ2กระถางนะครับเตยหอม2กระถาง แล้วก็มีเดหลีด่างนะครับเป็นไม้เล็กนะครับเป็นไม้เล็ก เดหลีเศรษฐีรับทองนะครับ ตัวนี้เป็นสยามออร่านะครับ ตัวนี้เป็นพลอยชมพูครับพลอยชมพู แล้วก็ทรัพย์มงคลนะครับ หลักทรัพย์สีทองครับหลักทรัพย์สีทอง แล้วก็ตัวนี้เป็น เศรษฐีรับเงินนะครับมี2กระถางนะครับเศรษฐีรับเงิน ช้อนเงินช้อนทองนะครับมี2กระถางเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เป็น ตัวนี้เป็นภูงาช้างสีทองนะครับ ภูงาช้างสีทองครับ ก็มีประมาณนี้นะครับที่จองไว้ถ้าชอบต้น อยากได้ต้นไหนเพิ่มเติมก็สามารถ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับวันนี้ผมก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็แอดไลน์หรือโทรสอบถามได้เลยนะครับ นี่ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ